เขาภูเขาหลายนะจ๊ะเนาะจังหวัดเลย อากาศเย็น สบายจ้าตอนเช้า กฐินกองแรกจ้าพี่น้อง หยิบบรรยากาศตอนเช้าใส่บาตรมาฝากนะคะ ป่าปริตะบรรพต ณ บ้านกกอกจังหวัดเลยจ้า
นอนบ่หลับบ่
โอ้ย สาธุสาธุ ว่าเฮ็ดบาปเด็กน้อยจับอยู่กินอยู่ไม่ไว้ไว้บ้าใจเปิด จับอยู่กินอยู่ไม่
ถูกกระบอกคักได้เดียว โอ้ยบุญก็เอาหูก็เอาเว้ย
มาใส่บาตรนำกันพี่น้อง ได้บุญนำกันจ้า เก็บบรรยากาศ ตอนจะใส่บาตรตอนเช้ามาฝากจ้าพี่น้อง วัดป่า เก็บบรรยากาศ ตอนจะใส่บาตรตอนเช้ามาฝากจ้าพี่น้อง วัดป่านี่จ้าประมาณนี้จ้า บ้านเข้าเจ้า วัดป่าปริตะบรรพต ณ บ้านกกอก
พี่น้องอุดรเขาก็มาเด้อ โอ้ยมาอย่างใดก็น้อยนอนบ่หลับแต่มื้อคืนนี่เด้อ พอเจียปาก พี่น้องอุดรเขาก็มาเด้อ โอ้ยมาอย่างใดก็น้อยนอนบ่หลับแต่มื้อคืนนี่เด้อ
นอนบ่หลับบ่ โอ้ย สาธุสาธุ ว่าเฮ็ดบาปเด็กน้อยจับอยู่กินอยู่ไม่ไว้ไว้บ้าใจเปิด จับอยู่กินอยู่ไม่
โอ้ยมาเห็นปู่ปรารถนาฮอดปู่อยู่
นี่จ้าประมาณนี้จ้า บ้านเข้าเจ้า วัดป่าปริตะบรรพต ณ บ้านกกอก เขาภูเขาหลายนะจ๊ะเนาะจังหวัดเลย อากาศเย็น สบายจ้าตอนเช้า ได้มีโอกาส ได้ไป บุญกฐินบ้านเพิ่นพี่น้อง สายบุญจ้า กฐินกองแรกจ้าพี่น้อง เทิงภูเขาเพิ่นเด้อพี่น้อง
หลวงพ่อเตี้ยฝาก
โอ้ยลงมาอย่างใดก็น้อยนอนบ่หลับแต่มื้อคืนนี่
มาใส่บาตรนำกันพี่น้อง ได้บุญนำกันจ้า เก็บบรรยากาศ ตอนจะใส่บาตรตอนเช้ามาฝากจ้าพี่น้อง วัดป่า มาใส่บาตรนำกันพี่น้อง ได้บุญนำกันจ้า
ถูกกับบ่คักได้เดี๋ยว โอ้ยบุญก็เอาฮูปก็เอาอัน
หลวงพ่อเตี้ยฝาก
พี่น้องอุดรเขาก็มาเด้อ
โอ้ยลงมาอย่างใดก็น้อยนอนบ่หลับแต่มื้อคืนนี่
มาใส่บาตรนำกันพี่น้อง ได้บุญนำกันจ้า มาใส่บาตรนำกันพี่น้อง ได้บุญนำกันจ้า ปริตะบรรพต ณ บ้านกกอก จังหวัดเลยจ้า
นอนบ่หลับบ่
โอ้ย ว่าเฮ็ดบาปเด็กน้อยจับอยู่กินอยู่ไม่ไว้ไว้บ้าใจเปิด จับอยู่กินอยู่ไม่
มาใส่บาตรนำกันพี่น้อง ได้บุญนำกันจ้า
หลวงพ่อเตี้ยฝาก
พี่น้องอุดรเขาก็มาเด้อ
โอ้ยลงมาอย่างใดก็น้อยนอนบ่หลับแต่มื้อคืนนี่
ถูกกับบ่คักได้เดี๋ยว โอ้ยบุญก็เอาฮูปก็เอาอัน
นอนบ่หลับบ่
โอ้ย ว่าเฮ็ดบาปเด็กน้อยจับอยู่กินอยู่ไม่ไว้ไว้บ้าใจเปิด จับอยู่กินอยู่ไม่
พี่น้องอุดรเขาก็มาเด้อ
โอ้ยลงมาอย่างใดก็น้อยนอนบ่หลับแต่มื้อคืนนี่เด้อเดี๋ยวมาเห็นปู่อาสนะฮอดปู่อยู่
มาใส่บาตรนำกันพี่น้อง ได้บุญนำกันจ้า
โอ้เดี๋ยวมาเห็นปู่อาสนะฮอดปู่อยู่
<laughs>
ระลึก และ
นี่จ้าประมาณนี้ละจ้า บ้านเข้าเจ้า วัดป่าปริตะบรรพตณบ้านกกอก เทิงภูเขาพุ่นเด้อพี่น้อง ได้มีโอกาส ได้ไป บุญกฐินบ้านเพิ่นพี่น้อง สายบุญจ้า เอาบรรยากาศมาฝากจ้า
ปูจังแรงอยู่เนาะกันหน่อยเด้อ นอนบ่หลับบ่
โอ้ย สาธุสาธุ
ว่าเฮ็ดบาปเด็กน้อยจับอยู่กินอยู่ไม่ไว้ไว้บ้าใจเปิด จับอยู่กินอยู่ไม่
เขาภูเขาหลายนะจ๊ะเนาะจังหวัดเลย อากาศเย็น สบายจ้าตอนเช้า ได้บุญนำกันพี่น้อง มาเอาบุญนำกันจ้า
หลวงพ่อเตี้ยฝาก
พี่น้องอุดรเขาก็มาเด้อ
โอ้ยมาอย่างใดก็น้อยนอนบ่หลับแต่มื้อคืนนี่เด้อเดี๋ยวมาเห็นปู่ปรารถนาฮอดปู่อยู่
เทิงภูเขาพุ่นเด้อพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวมาเห็นปู่ปรารถนาฮอดปู่อยู่
นอนบ่หลับบ่
โอ้ย ว่าเฮ็ดบาปเด็กน้อยจับอยู่กินอยู่ไม่ไว้ไว้บ้าใจเปิด จับอยู่กินอยู่ไม่
เอาบรรยากาศมาฝากจ้า
ปูจังแรงอยู่เนาะกันหน่อยนะ
ได้มีโอกาส ได้ไป บุญกฐินบ้านเพิ่นพี่น้อง สายบุญจ้า มีแต่คนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะพี่น้อง พี่น้องเฮา บ้านโนนสูง
หลวงพ่อเตี้ยฝาก
พี่น้องอุดรเขาก็มาเด้อ
โอ้ยมาอย่างใดก็น้อยนอนบ่หลับแต่มื้อคืนนี่เด้อเดี๋ยวมาเห็นปู่ปรารถนาฮอดปู่อยู่
เอาบรรยากาศมาฝากจ้า
ปู่จังแรงอยู่เนาะกันหน่อยนะ
ได้มีโอกาสได้ไปบุญกฐินบ้านเพิ่นพี่น้อง สายบุญจ้า
หลวงพ่อเตี้ยฝาก
พี่น้องอุดรเขาก็มาเด้อ
โอ้ย ลงมาอย่างใดก็น้อย นอนบ่หลับแต่มื้อคืนนี่เด้อ หลวงพ่อเตี้ยฝาก
พี่น้องอุดรเขาก็มาเด้อ
โอ้ย ลงมาอย่างใดก็น้อย นอนบ่หลับแต่มื้อคืนนี่เด้อ ได้มาเห็นปู่ อาสนะฮอดปู่อยู่
ป่าปริตะบรรพต ณ บ้านกกอก จังหวัดเลยจ้า
หลวงพ่อเตี้ยฝาก
พี่น้องอุดรเขาก็มาเด้อ
โอ้ย ลงมาอย่างใดก็น้อย นอนบ่หลับแต่มื้อคืนนี่เด้อ
นี่จ้า ประมาณนี้จ้า บ้านเขาเจ้า วัดป่าปริตะบรรพต ณ บ้านกกอก